สวัสดีครับสารพันคลิป มาดูเวฟร้อยสิบไออีกนิดหนึ่งนะครับไฟฟ้าจากฟีลคอล์ยนะครับ รถคันนี้ เข้ามา service เนื่องจากว่า หลานชายเขา ด้วยความคึกคะนองนะครับ ไม่ได้ว่านะครับแต่ส่วนมากก็เจอกันนะครับถอด ถอดโน่นถอดนี่จนรถ ใช้งานไม่ได้นะครับ ก็เข้ามา ฟื้นสภาพนะครับถอดกรองอากาศ รถยอดนิยมเวฟร้อยสิบไอถอดกรองอากาศออกนะครับ ทำให้เครื่องยนต์เสียหายนะครับน้ำมันเครื่องแห้งลูกสูบติดก้านเลยนะครับดัง save cost ก็ ทำการ overhaul เครื่องยนต์ ดูด ลูกสูบออกจากสลักนะครับ ก็เหลือหนึ่งรายการนะครับก็คือโซลาริน มีเสียงดังนะครับ กำลังจะถอด เดี๋ยวก่อนที่จะถอดนะครับ แล้วก็จะประกอบ ให้สมบูรณ์พร้อมใช้งานให้มากที่สุดนะครับ โช้คซื้อใหม่ โดนถอด นะครับโซ่สเตอร์ใส่เส้นเล็กๆมา ตอนนี้ตา ผู้ปกครองได้เปลี่ยนเป็นมาตรฐานนะครับ เอาเส้นใหญ่เลย ข้อหนา นะครับ ก็จะวัดไฟฟ้าให้ดูนะครับตอนนี้เตรียมเครื่องมือนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์ ก่อนที่จะถอดเปลี่ยนโซ่ราวลิ้น โซ่ราวลิ้นสามารถเปลี่ยนทีหลังได้นะครับ ก็เปิดฝาครอบจานไฟนะครับ เปลี่ยนง่ายครับรุ่นนี้เปลี่ยนง่ายนะครับสี่จังหวะ เปลี่ยนง่ายกว่าเวฟร้อยนะครับ เวฟร้อยสิบคาร์บูเรเตอร์นะครับ ถอดเปลี่ยนถอดฝาครอบจานไฟนอกจากว่า เจอปัญหา ถอดล้อแม่เหล็กไม่ออกก็เปลี่ยนไม่ได้นะครับก็เคยเจอนะครับ ก็จะวัดไฟไฟฟ้าที่ขึ้นมาจากเครื่องยนต์นะครับ มีสองแจ็คอย่างนี้นะครับ มีสายไฟที่ขึ้นมาจากเครื่องยนต์สายเดียวนะครับ สีขาว เขียวคือกราวกราวต้องต่อเข้าไปเพราะว่า ตรงนี้ มีประเก็นนะครับกลัวกราวไม่ลง กราวไม่พอ นะครับ อีกสองเส้นนี้น้ำเงินเหลืองกับขาวเหลืองนะครับ เป็น pulser coil นะครับ ก็จะแยกเป็นแจ็คออกมาต่างหากนะครับ pulser coil ส่วนปลั๊กนี้เป็นเกียร์นะครับ ไฟผ่านหลอดเกียร์ ว่างหนึ่งสองสามสี่แล้วมาลง ground ที่กระปุกเกียร์ ไม่เกี่ยวนะครับเราจะวัดไฟ จากคอย ฟีลคอล์ยนะครับ ในรอบเดินเบาขึ้นมากี่โวลต์นะครับ จะได้เห็นกัน แล้วก็จะได้ดูชิ้นส่วนฟีลคอล์ยของเวฟร้อยสิบไอด้วยนะครับเพราะว่าจะเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นนะครับ อตอนนี้เตรียม เครื่องไม้เครื่องมือเดี๋ยว สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ แล้วก็วัดรอบเดินเบานะครับ ปรับ range มิเตอร์มัลติมิเตอร์นะครับมาที่ เอ ซี โวลต์นะครับเพราะว่า ไฟจากฟีลคอล์ยนะครับไม่ว่าจะรุ่นไหนค่ายไหนนะครับ ยังไม่ผ่านอุปกรณ์นะครับจะต้องเป็นไฟกระแสสลับก่อนนะครับ ตั้ง range มิเตอร์มาที่ห้าสิบเผื่อไว้หน่อยนะครับเผื่อไฟมันออกมาเยอะเดี๋ยวมิเตอร์มีปัญหา มิเตอร์พังนะครับ คงไม่เกินรอบเดินเบาก็คงไม่เกินห้าสิบโวลต์นะครับ ตอนนี้ เสียบแจ็คขั้วไหนก็ได้นะครับ เสียบมัลติมิเตอร์นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับมีเสียงก้งเล้งก้งเล้งนะครับเพราะว่าโซ่ราวลิ้นหย่อนน้ำมันเครื่องแห้งทำให้โซ่ราวลิ้นเสียหายนะครับ เป็น โซ่ราวลิ้นที่ ออกแบบมาให้คล่องตัวปราดเปรียวไม่ใช่โซ่ราวลิ้นแบบชายเลนเชนนะครับโซ่ซับเสียงไม่ใช่นะครับเป็นโซ่แบบ เป็นป้องแบบนี้นะครับแต่เส้นเล็ก สำหรับเวฟร้อยสิบไอนะครับ ประสิทธิภาพต้องการ ให้ เป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดนะครับ ตอนนี้เสียบขั้วไหน แจ็คไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นไฟกระแสสลับบวกลบบวกลบขึ้นมาสายสีขาวกับเขียวนะครับ อันนี้ pulser coil ก็คงไม่มีปัญหาเพราะว่าเครื่องยนต์ติด pulser coil ไม่ต้องวัดนะครับใช้ แอล อี ดี วัดได้นะครับหลายคลิปนะครับ เดี๋ยวผม สตาร์ทเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ รอบเดินเบาอยู่ที่ ช่องห้าสิบนะครับ อ่ารอบเดินเบา ออกแบบมาขดลวดฟีลคอล์ยผลิตไฟออกมาเยอะนะครับ อ่าเกือบยี่สิบโวลต์นะครับ สำหรับ เวฟร้อยสิบไอนะครับ เพราะว่าการใช้ไฟฟ้า อ่าค่อนข้างเยอะกรณี แบตเตอรี่เสื่อมสภาพนะครับก็จะออกแบบขดลวดเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นแล้วก็จะได้เห็นฟีลคอล์ยนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับประเก็นนะครับประเก็น โซ่ราวลิ้นนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับยางกดโซ่ยางกิ้งโซ่นะครับ ซึ่งชอบจะเสียด้วยกันนะครับก็ต้องเปลี่ยน เสียงจะได้เงียบกว่านี้นะครับ อถอดออกแล้วนะครับ อ ถอดล้อแม่เหล็กนะครับด้วย เหล็กดูดนะครับล้อแม่เหล็กก็จะมีเก้าแถบนะครับรายละเอียดเคยเจาะเวฟหนึ่งร้อยสิบไอไปแล้วนะครับหากคนใหม่เพิ่งเข้ามาก็สามารถเปิด playlist นะครับเวฟหนึ่งร้อยสิบไอนะครับขดลวดฟีลคอล์ยมีกี่ขดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองขด นะครับมีเส้นเดียวขึ้นมาคือสีขาวเห็นไหมครับ สีเขียวนี่ ground นะครับ ปลายสายอยู่ตรงนี้เป็น ground นะครับ ผลิตไฟสีขาวขึ้นมา เดี๋ยวค่อยไปแบ่งที่แผ่นชาร์จอยู่ด้านโน้นนะครับ ดูสภาพความเสียหายจากน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ ยางกดโซ่นะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ ก่อนที่จะถอดโซ่ราวลิ้นนะครับเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นด้วยนะครับเนี่ยหย่อนนะครับ ก็ให้หมุนลิ่มนะครับ ให้ชี้ไปในทิศทาง ด้านฝาสูบนะครับ เพื่อให้ รู้ตำแหน่งว่าลูกสูบขึ้นสุดนะครับ จะได้เปลี่ยนนะหา mark ง่ายนะครับเพราะว่ารุ่นนี้มีเป็นฝาครอบแบบหมุนลำบากตอนนี้ได้โอกาสถอดออกมาแล้วก็ หา ลูกสูบขึ้นสุดได้ง่ายนะครับก่อนที่จะถอดโซ่ราวลิ้นนะครับหมุน ลูกสูบ ให้ไปอยู่ในตำแหน่งลูกสูบขึ้นสุดนะครับ แล้วค่อยถอดจะได้ง่ายในการตั้ง mark นะครับ mark โซ่ราวลิ้นก็จะอยู่ในระนาบของ อ การ machine ฝาสูบนะครับรายละเอียดอยู่ใน playlist เวฟหนึ่งร้อยสิบไอนะครับ นี่นะครับ ลิ่มชี้ไปในทิศทางของฝาสูบนะครับ ขนานกับ ในในระนาบที่ ยังไงครับชี้ลูก จะแสดงให้เห็นว่า ลูกสูบขึ้นสุดทุก ส่วนมากเขาจะทำแบบนี้นะครับวิศวกรออกแบบให้มันง่ายต่ออย่างอื่นนะครับ mark mark T อยู่ตรงนี้นะครับเล็กนิดเดียวนะครับ mark T ก็จะต้องเปิดฝาครอบ ตัวนี้นะครับกรณีที่ปิดฝาอยู่นะครับ ถึงจะมองเห็นนะครับเปิดฝาดู mark T นะครับ mark แคมชาร์ปนะครับ ก็ อยู่ในระนาบนะครับ การ machine ฝาสูบตรงนี้นะครับ นี่ไหมครับ mark มองเห็นไหมครับ เส้นนี้ บนล่างนะครับ ก็จะอยู่ขนาน กับการ machine แบบนี้นะครับ ก็ mark ตรงถูกต้องนะครับ ต่อไปก็ใช้ถอด เปลี่ยนโซ่ละลิ้นด้วยนะครับ ขูดประเก็นให้เรียบร้อย เปลี่ยน เปลี่ยนยางกดโซ่นะครับ ที่ อาจจะ อาจจะสึกน้อยกว่านี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างในนะครับ ยุ่งยากต่อการถอดนะครับ ได้โอกาสแล้วก็เปลี่ยนนะครับ ไม่กี่ตังค์นะครับ ตัวกดโซ่ละลิ้นอัตโนมัติก็ ถ้าหากว่านั่นก็คลายนะครับ ถ้ากดใส่ ยากก็ใส่ไม่ยากครับ ถอดน็อตตัวนี้ก็เปลี่ยนเลยนะครับ ใส่โซ่ละลิ้นยากนะครับ โซ่ละลิ้นตัวกดโซ่ใส่ทีหลังนะครับ ถอดน็อต เบอร์สิบสี่ สิบสี่มิลตัวนี้ก็ตัวกดโซ่ละลิ้นอัตโนมัติลงไปก่อนก็ใส่ง่ายนะครับ อันนี้สำหรับคนใหม่ยางกิ้งโซ่อยู่ตรงนี้นะครับ ถอดออกนะครับ ใส่ยางกิ้งโซ่ด้วยนะครับ ใหม่นะครับ แล้วเสียงก็จะเงียบนะครับ ประมาณนี้ครับได้ทั้ง เห็นการโซ่เราลิ้นนะครับ ด้านนี้ ไม่จำเป็นต้องไปถอดลูกสูบวาล์วฝาสูบนะครับ ถอดเปลี่ยนอย่างนี้ได้เลยนะครับ โซ่เราลิ้นเวฟร้อยสิบไอ นะครับ เป็นแนวทางเป็น เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนใหม่นะครับ หรือเจ้าของรถ ที่พอมีพื้นฐานนะครับนายช่างที่เปิดร้านนะครับ หากลูกค้าต้องการจะเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นก็ ทำเช่นนี้ ค่าใช้จ่ายก็ ไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าไปถอดลูกสูบถอดอะไรแล้วไม่ไม่ใช่แล้วนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้เล็กๆน้อยๆจากร้อยสิบไอได้รู้ฟีลคอล์ยไฟที่ออกมาในรอบเดินเบาเกือบ ยี่สิบ โวลต์นะครับ เพราะว่าไฟต้องเอาไปแปลงเป็นกระแสตรงนะครับด้วยแผ่นชาร์จด้านโน้นแล้วก็แยกไปใช้งานเยอะแยะนะครับ มีทั้งเซ็นเซอร์ มีทั้งหัวฉีดทั้งอะไร จำเป็นต้องผลิตไฟออกมาเยอะ นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ